นนท์ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
น้อง
ชื่อนนท์ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ชอบทำท่ายังไงนะ
กางเกงตัวนี้กูขอซื้อต่อแล้วมั้ย
ชื่อนนท์ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ชอบทำท่ายังไงนะ
กางเกงตัวนี้กูขอซื้อต่อแล้วมั้ย
อะไรนะ อะไรนะคือคิวพี่นนท์มีวันไหนอีกบ้างคะ มีแบบช่วงนี้ทำอะไรอยู่ช่วงนี้ ทำอะไรอยู่
เล่นไพ่กับแฟนฮะ
หายใจด้วย ก็ไม่ผิดนะ
ก็ถูกไง
ชื่อพี่นนท์นะคะพี่นนท์ เอาไปหมดเป๋าเลยเหรอแม่ โอ้ยทุ่มจริงๆเลย
เหลือกลับบ้านบ้าง
ถูกต้องเราชอบใครเราต้องทุ่มนะแม่นะเสื้อแม่มันเซ็กซี่20มาเอาตังค์20อย่าให้เขาจบนะ น้อง
ชื่อนนท์ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ชอบทำท่ายังไงนะ
กางเกงตัวนี้กูขอซื้อต่อแล้วมั้ย